ใครที่อยากจะดูกริชที่พิเศษ งานสวยงานเขาเรียกว่างานชั้นสูง นี่ โอ้โห เล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ผมรับรองอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะอ่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมนะฮะโอเคเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูกริชที่พิเศษนะครับกริชเล่มนี้เลยนะครับผมนะใครที่อยากจะดูกริชที่พิเศษ งานสวยงานเขาเรียกว่างานชั้นสูงนะฮะงานชั้นสูงคือเล่มนี้เลยนะครับผมนะเรามาลุ้นกันนะครับว่าไองานชั้นสูงที่ผมบอกเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะฮะงานเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูนะครับผมนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมถ้าเป็นอะไรนะไหนอะไรนี่แต่นี่ไม่ได้หายนะครับผมนะที่การนี้อาจจะหายนะครับผมนะโอ้โหคือว่าผมลืมพามาโอ้ลืมพาตากล้องไปขากล้องมาโอ้ ไปต้องดูตรงเนี้ยจอดข้างทางนะครับผม นี่ ข้างในเป็นแบบนี้นะฮะนี่ นี่ โอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมวันนี้ได้มาสองเล่มนะแต่ว่าผมอาจจะทำเป็นสอง สอง อี พี นะฮะ สองคลิปนะ นี่ใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกก็เข้าไปดูได้นะครับผมอันนั้นมาจากนครเหมือนกันนะโอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์นะ เอ่อแต่ว่าเล่มแรกผมคุยกันนานแล้วนะคุยกันนานมากแล้วแต่ว่าพี่แกเพิ่งปล่อยนะ นี่นะครับโอ้โห ช่วงนี้กริชเข้ามาเยอะมากนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์จริงๆนะครับผมนี่เรามาลุ้นกันนะว่าไอ้กริชที่ผมบอกว่าชั้นสูงชั้นสูงเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะกริชที่แบบผมชมมันสวยมันเป็นแบบไหนเรามาลุ้นกันนะผมนะนี่ โอ้โหแพ็คอย่างดีเลยนะ ก่อนก่อนก่อนหลังจากที่เจ้าของส่งมาแล้วก็บอกว่าแกะดีๆนะครับเขาแพ็คมาอย่างดีดีจริงๆนะครับผมดีจริงๆนะครับผม โอ้ โอ้โหเยอะจริงนะ มันก็ปลอดภัยนะเหมือนของเมื่อกี้เขาแพ็คมาดีเหมือนกันนะข้างในก็เลยมีการแตกนิดนึงมีการกล่องมีการทะลุแต่ก็กล่องข้างในไม่เป็นอะไรนะโอ้โหยากจริงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะ ผมอาจจะทำอีกได้หมดแล้วขยะในรถผมขนาดแค่สองชิ้นนะฮะโอ้โหดีจริงๆเขาบอกว่าเขาก็บอกแล้วแหละว่าเออ โอ้ เพื่อนครับ เพื่อนครับโอ้โหนี่โอ้ยังไม่หมดอ่ะ ทำแรงๆก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันแตกนี่เสียหาย ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะดูของดีๆก็ใจเย็นๆนิดนึง นี่ โอ้โห เล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ผมรับรองว่าดีแน่นอน นี่ครับเพื่อนๆนะฮะนี่ นี่คืองานดีนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆอีกทีนึงนะ นี่นะครับผมนะฮะนี่คืองาน โอ้โห นี่คืองานดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆอีกทีนึงแล้วกัน นะ นี่คือใบ นะนี่คือใบ นะ เป็นกริชที่เล็ก แต่ ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะโอเคไปดูกันเลย โอเคครับเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผมใครที่มีกริชแบบนี้ก็สามารถจะมาขายผมได้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ